สวัสดีเช้าวันจันทร์ 18 มิถุนายนนะครับ วันนี้เรามาสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดแบบเข้าใจง่ายกันนะครับ ตอนนี้รัฐบาลนะครับได้ตั้งทีมไทยแลนด์หรือว่าศูนย์เฉพาะกิจ ศบ.ทก. ขึ้นนะครับ เพื่อดูแลสถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะ นำโดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ครับ ซึ่งได้นัดประชุมนัดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าหมายคือการรวมทีมทุกหน่วยงานมาช่วยกันคิด ช่วยแก้ปัญหาให้ไวที่สุดนะครับ ถ้ามีเรื่องด่วนก็สามารถที่จะเสนอท่านนายกรัฐมนตรีได้โดยตรงนะครับ ส่วนใครที่อยากเกาะติดข่าวแบบไม่สับสนนะครับ สบายใจได้เลย โดยเฉพาะทีมไทยแลนด์จะแถลงข่าวทุกวันทำการจันทร์ถึงศุกร์นะครับ และถ่ายทอดสดผ่านทาง NBT เพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งเดียว ไม่ต้องงงนะครับกับข่าวต่างๆ อีกต่อไป แล้วเรื่องอื่นๆ แล้วครับ วันนี้ทางกัมพูชาก็ขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดน RBC ออกไปก่อนนะครับ การช่วยเหลือคนไทย ใครที่ทำธุรกิจขนส่งสินค้าแล้วติดปัญหา ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับเข้ามาช่วยรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วนะครับ ส่วนข่าวลือนะครับเรื่องตัดน้ำตัดไฟนะครับ ขอย้ำชัดๆ นะครับว่ารัฐบาลไทยไม่มีนโยบายตาต่อตาฟันต่อฟัน ก็คือไม่มีการตัดน้ำตัดไฟแน่นอนนะครับ และจะไม่ทำอะไรที่กระทบกระเทือนพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง เป้าหมายหลักนะครับ ก็คือการคลี่คลายความตึงเครียด ให้ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดครับ ทีมไทยแลนด์ครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์และทหารที่อยู่ชายแดนทุกคนได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เอาไว้ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าว ลุงจะเล่าให้ฟังครับ